นี่ได้
สวัสดีครับ
กิน
วันนี้พี่น้องมื้อนี้ก็พาน้องแซมมาใส่เบ็ดคือเก่าครับมื้อ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปใส่เบ็ดปลาครับมื้อนี้พาเพิ่นมาใส่เบ็ดกบ ก็ลองเบิ่งครับ ว่ามื้อนี้สิเป็นจังได ใส่แล้วก็สิ
ไม่โตบ่
อืม พามายามยามมื้อแลง ก็ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ว่าน้องแซมสิมานบ่เบ็ดกบเพิ่น
โอ้มันโดด
เออ
<laughs>
พ่อลูกไปเลยเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิลูกใส่เลย
มันมีแต่ห้อยตีนกบตัวนี้
อืมอืม
ห้อยตีนกบครับตีนโอ้ย ถึงตีนกบถึงตีนนก
ใส่ง่ายๆ <laughs> ถ้ามาเบ็ดมันหน่อยมันอยู่
หัวอยู่บ้านใส่หมากเบ็ดเบอร์หนึ่งเหมือนนี้
อืม
แต่ว่าเฮ็ดเบ็ดหลักอะนะ
แม่นน่ะ
ขุดลาดบักไงเลยล่ะเพื่อจะใช้ได้แต่หลัง
เดี๋ยวใส่ลงไป
โอ้ โอ้หมาก
เล็บบ่มี
หมากใหญ่อยู่นี่
เล็บบ่มี
โอ้ สิเบิดซ้ำนี่บ่กี่กี่เดือนแซ่บ
ปูหลายอยู่
บ่
เอามาสั้นนี่สั้น
โอ้
ลอยหลังเนี่ย มัน
<laughs> สูตรน้องแซมครับ
มันโตนครบหน่อย
นำลวด ร้านเก่าเขาว่านี่แซม
แม่นเลย
นี่ นี่
ร้าน ช่วงนั้นน่าจะโตเพราะนี่ไงคนเลย บ่มาใส่อีก
อืม
ปกติเขาจะใส่เกือบซุมื้อเลย
มาก็เด่งมาไต่อันนี้ไต่เขียดไปกอเบ็ด
อ๋อใส่เบ็ดนี่บ่
แม่นใส่เบ็ดปลาอยู่นะลุง เขียดได้สองสามตัว
ข้อยมีดังตบอยู่บ้านอยู่ ไปเอาดังตบมา
โอ้เป็นหยังคือต้องพันไว้เนี่ย
มันย่นระยะไอ้นี่ไง
โอ้
แต่ถ้าถ้าปล่อยสุดน่ะมันโดดมันโดดไกล
โอ้
แล้วมันสิ โยมโยมไปเลย
โอ้
มันสิหยุดง่ายเข้าว่า
โอ้อีกวิธีหนึ่งเนาะ
มันเป็นคล้ายๆก็เลยเฮ็ดแบบ
โอ้คล้ายๆว่า
ดัดแปลงคล้ายๆเบ็ดหลักเลย
คันมันยาวเนาะ
แม่นครับ
คันมันยาวเฮาก็พันไว้ให้มันสั้น
อืม
โอ้กำลังเคยเห็นเลย นี่ร้านเก่าเขานี่
ว้าวนี่ กบน้อย โอ้ย
บ้าบ่เนี่ยเด้กบอัน โตโตโดดกบน้อยอยู่แต่โตมากินอาจจะเป็นกบใหญ่เด้เนาะ
แม่นครับ
โอ้มื้อแลงสิมายามนำอยู่มื้อแลง
อืม
เป็นตะมานอยู่ เป็นตะคือกูเบ็ดปลาอยู่ไหม
แม่น ฝนตกมันขึ้นมาจากข้างลุ่มน่ะ
โอ้
หนองข้างล่าง เขามาไต่กันอยู่
นี่ครับขี้เดียนครับ น้องแซมเพิ่นบ่มีเล็บครับเพิ่นเอากรรไกรติดคู่ไว้นำ
<laughs>
แก้ว นอนบ่หลับเลยเมื่อคืนโกโปรโอ้ย อ้ายนอนตีสามพุ่น
บ่ ปุ่มเฮ็ดนี่บ่อ้าย
แม่นเขาไปเช็คเบิ่งหลายอย่างทักไปหาอันเขา เขาบอกว่ามันเป็นนำอันนั้นเขาว่าซั่นเป็นนำอันนี้เป็นนำ GoPro บ่บ่ได้เป็นนำการตั้งค่าหยังดอกว่าซั่น
อ๋อ
บ้าว่าจัดสิบเลยซะนะว่าคุยกับอันนุ่นอยู่ สิบกำลังออกมาใหม่นำมันสิบเลยบ่วะ
<laughs> ฮีโร่สิบเลย
ตัวนี้ใส่มาบ่ทันได้คุ้มค่าอยู่
อืม
ได้คลิปบ่ทันพอพอร้อยคลิปอยู่
ออกปีชนปีเลยเนาะครับ
แม่นๆๆคล้ายๆ
ออกใส่
คล้ายๆ iPhone อ้ายวะ
iPhone เลย
นั่น
iPhone ก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกี้ สเปคคือกันสิบสอง
เนาะ
อืม
บ่แม่นเขาสิโลสิบสองบ่ เซาผลิตประมาณนั้นนะ
ลางคนก็ว่า
เอื้อยโตก็อยากได้ใหม่อยู่เดะ
เพิ่นซื้อมาให้แม่ตั่วอ้าย <laughs> เพิ่นซื้อมาให้แม่
ฮะ
แม่ ไอ้เอื้อยข้อยเนาะ
โอ้สิบสองนี่บ่
บ่ ธรรมดา
บ่ บ่หมายถึงเอื้อยเจ้านี่ไอ้นุ่น
โอ้
เอาเก่าตัวได้จั่งได้จัดให้โลดอะ โอ้เขาพันไว้แนวนี้เนาะ
เนี่ยครับ
บ่เคยเห็นเว้ย โอ้แปลกตาอยู่
เนี่ยตัวใหญ่
โอ้กบหน่อย
อืมกบน้อยหลายบ่ มีปีนี้ล่ะบ่ได้เลี้ยงปลา
อืม โอ้มันเป็นตาเลี้ยงอยู่บ่
บ่อ้ายแบบ
มันเหลือบ่
ฮะ
ผู้เทื่อมันเหลือบ่
ก็เหลือพอได้กินอยู่ ถ้าเขาบ่ลัก
บ่
แต่ถ้าฝนตกนี่บ่พู้นลงไปพู้นเบิดแล้วครับ
โอ้นี่ โอ้
มันบ่ได้กั้งแพกันไว้
อืม
อือ เย็นเย็นมันตาย กิน
ตัวนี้ของยายพ่นบ่
แม่นครับ นี่พุทธ มื้อเช้ามาเพิ่นมาว่าสิใส่นี่ น่าจะปลูกผักนะมั้ง ปีนี้เขาปลูกเร็วแฮงนะครับ คือปีกายแม่ข้อยปลูก
คือต้นคือปีกายนั่น พวกที่ปลูกเร็วได้เปรียบเดะ
แม่นครับ
ผักมันแพง
แพงช่วงต้นปี
เออบ่แม่นเพิ่นทันอยู่บ่ห้าสิบเบิ่งทันบ่ ถึงบ่
พันสดสามสิบมั้งไง
โอ้ สุดสุดยอดเลยเนาะสดสามสิบ ขนาดแห้งไปปลายปีก็ยังแค่สิบบาท
อืมแม่นครับ
โอ้
ปีนี้แฮ่งเร็วกว่าปีกาย
อืม
สดสามสิบปีกาย ได้คือกันอยู่นี่
อยู่บ้านใส่ดูแฮง
บ่ครับ
โอ้ยหลังนี่โดนแท้แล้วหลังนี่
น่ารุ่นแฮง
แม่น
เอาดินมากัน <laughs> ตัวใหญ่แฮง
ปลาขึ้นมาฮอดปีเด้สวบก๊อบก๊อบอยู่
ข้อย ว่าสิเอาลองใส่เบ็ดปลาอยู่ อยู่นี่
มันสูงโพด
อืม
บ่เป็นตามีตัวใหญ่วะ
แม่นครับปลาค่อน้อย เอาใส่ให้ อืมเป็นจะซื้อกัน ปลาลูกคอก
เฮ้ย
ลูกคอก
จ้างแล้วบ่กินเบ็ดนี่
อืม
ปลาลูกคอก
เสียบทิมไว้กัน อืม เพิ่งออกตอนนี้ไงตอนใดเนาะ
แม่น แม่นบ่แซ่บ
ไปเลย ยังยังยัง
ปลาเข็งบ่
ปลาเข็งพอ ยังอยู่อยู่
แม่นมันถูกหรือบ่แซ่บ
ฮะตายดึงเบิ่งได้
โอ้ปลาเข็งใหญ่แซ่บ ปลาเข็งครับพี่น้อง <laughs> ใส่ไปแป๊บเดียว โอ้ คือคือคือเว้ยปลาเข็ง สองนิ้วสองนิ้วครับ ผลงานของน้องแซมครับ แก้ว สุดยอด เหลือเบ็ดอยู่แปดขั้นบัดนี้เพิ่นใส่เบ็ดกบเหรอมุ้ยหมองใส่เพิ่นสิใส่เบ็ดปลาต่อครับ สุดยอดครับ ปลาเข็งครับใส่ไปข้าเดียวยามลุบมาเรียบร้อยเลย
กินเดือกแห้ง
ตายบ่ครับ
น่าจะตายครับ บ่มีเล็บโอ้ย
บ่ตายดอกซ้ำ อืม
ซ้ำนี่เนาะให้พอดีเลย
เนาะ ใหญ่กว่านี้แฮ่งเด็ด
ปลาเข็งเก่าวะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยบ่มีเล็บ ปลดปลาจนเจ็บมือ หืมเอาอีกแล้ว ปลาเข็งครับ
อ้ายว่ามันสิรุ่นซ้ำนี่หลายอยู่เด้
อืม
เนาะ
อาจจะมีอะไร
โอ้ เอาเบิ้งเสียบเสียบยาวๆไว้นี่
รุ่น
สุดยอดครับผม
รุ่น รุ่นเดียวกัน
นี่ครับ ปลาเค็งน้องแซมครับมันนะครับมื้อนี้ <laughs> ถ้าเบิ้งมื้อแรงครับ ก็สิมากับน้องเพิ่นที่เก่าล่ะครับมื้อแรง รอติดตามมึงครับว่ามื้อแรงน้องแซมสิมันบ่ครับโอเคครับไปถ่าเบิ่งตอนแรงเลยครับผม นี่ครับ พาน้องแซมมายามเบ็ดครับ บ่ว่าสิมันบ่ ลองเบิ่ง ใส่ไว้ก็มายาม
โอ้ปลาคูบ้าน
บ่แม่นบ่แม่น หลอนบ่
บ่ครับ อืม
ไปเข็งไปเข็ง มันนะครับ ไปเข็ง
อืมปลาคอตัวหนึ่ง
อืม เตรียมแดกครับ ใส่เครื่องเบ็ดกบเบ็ดป่า แต่ว่าบางคำเดี๋ยวไปละตัวหนึ่ง โอ้ย
ขีดเดียว
สุดยอดเต็มแล้ว
เป็นจะถือดี
ปลาเค็งเป็นตะลายวีนี่
เนี่ยนะตัวงามผมนี่ ใส่เบ็ดกัน อู้ปลาเข็งอีกแล้ว ตาย ใส่เบ็ดบ่ครับ ต้องใส่เบ็ดบ่
ว่ามันใส่เป็นหนู
ใส่ใส่แล้วเนี่ย
โตโตใส่เลย
เออ <laughs> ใส่เบ็ดปลาเบ็ดกบนะครับ
ไม่ว่าผู้ใดเสียงเสียงไฟ ได้บ่อะไรอยู่
เพิ่งมายามครับ ใส่ทั้งเบ็ดกบเบ็ดปลา นี่เรามีแต่ปลาเข็ง
โอ้ยป่าเนี่ยมันหมดแล้ว ไอ้ที่คนเฮา ใส่แต่อายุทั้งหมดเลย
อ๋อ
ได้อย่างนี้แล้วหุ่นใส่อยู่บ่
ใส่
ทั้งหุ่น
ยังยังยัง
มันไม่ถูกเลยเนาะเขาก็โมโหเนาะ เอาไม่ตู้เย็นเดี๋ยว
อืม
ป่าเนี่ยมันไปหมดหรอ
แต่ปลาน้อยดอกครับ
ลูกผู้ใดหำ
หือ
ลูกผู้ใด
ว่าไงเหลี่ยม รู้จักบ่
โอ้ยเหลี่ยมน่ะ
เออ
ล้วนเบิดเลย
แสดงว่าเบ็ดกบก็เบ็ดกบเบ็ดกบของผู้โตนี่สินะ
แม่นครับ
เขาเห็นเกียบมันเห็นอยู่สองหลังมั้ง
อืมทั้งเบ็ดกบเบ็ดปลา คนยาม
ลองเบิ่งเบ็ดปลา
กินบ่
ตอดตึกๆอยู่ ไปลุ้นไปเบ็ดปลาแล้วบัด จะมีเอียนใหญ่พะโล้เว้ย
เนี่ย เอียนปลาดุกใหญ่ไปจ้ะครับ
อืม
น้ำที่เป็นสี ดึงเข้าไปฮะ
ดึงมึงเสีย
กำลัง
เป็นเสาได้รุ่น
สามตัว
<laughs> เออสู้ผลงานเนี่ย โอเคครับวันนี้ สู้ผลงานนะแซม
ปลาสามตัว
ได้ปลาสามตัว ครับอันว่าคำอีกตัวหนึ่งเป็นสี่ตัว โอเคครับฝากติดตามผลงานของแซมน้ำเด้อแล้วก็ฝากส่อง
ตัวกินเลยครับ
YouTube เอ่อของผมนำนะครับ KONNOI สตูดิโอนะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานำนะครับ คลิปนี้ก็บ่หมานเนาะแซมเนาะ
แม่นครับบ่หมานมือนี้
เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมสิถ่ายอัน
บ่กินเลย
ที่ได้ปลาได้หลายให้เบิ่งเด้อครับคลิปนี้ก็เบิ่งเอาตัวนี้ไปก่อน แก้คัดไปก่อนเพราะว่าบ่ได้อัพคลิปเลยโอเคครับฝากติดตามนำ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ